พลังงานของ การถือศีลปฏิบัติธรรม การบวช การไปวัด การนั่งสมาธินะคะ การทำบุญใดๆก็ตาม การสำเร็จด้วยการภาวนา บางคนภาวนา สวดมนต์นั่งสมาธิเรียบร้อยแล้วถึงมาเจอคลิปนี้ ไพ่ใบนี้บ่งบอกถึงคนดวงจะดีนะคะ การทำบุญกรรม สวดมนต์นั่งสมาธินะคะ ไพ่ของคนที่เป็นจิตเป็นกุศลนะคะ นิ่งสงบ คือดีมาก คนที่มาเจอคลิปนี้คือคนที่มีฐานบุญฐานบารมี เป็นคนที่ใจบุญ เป็นคนที่ชอบทำบุญ ไพ่ผลิบานค่ะ ไพ่ผลิบาน สัญลักษณ์ สัญลักษณ์ของความสำเร็จ พลังงานของความสำเร็จนะคะ สมหวังนะ ความรักความสามัคคีนะคะ ข่าวดีจากการรอคอยสดใสเบิกบานความสุขนะคะ การมั่นหมายการแต่งงานนะ การเติบโตในหน้าที่การงานเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง แต่ระวังในเรื่องของสุขภาพนะคะ โรคหัวใจนะ ระวังในเรื่องนี้ ไพ่ของคนที่ตอนนี้กำลังปัจจุบันที่กำลังเกิดขึ้น <laughs> อัตคัด <laughs> มีใครเป็นบ้างยกมือขึ้นนะคะ การเงินไม่คล่องตัวนะคะ ยังติดติดขัดขัดอยู่นะคะ พลังงานของคนที่เงินน้อยนะคะ หรือมีความรู้สึกว่าตัวเองยังมีไม่พอ คือยังเป็นความรู้สึกของการเสี่ยงโชคก็ไม่ได้หรือได้น้อย หรือทำงานที่ทำ มันไม่ได้อย่างที่เราคิดได้น้อยกว่าที่คิดไว้เนี่ย นะคะ มันเป็นพลังงานของคนที่ที่ที่เป็นอยู่ตอนนี้เนาะ เออหลังจากนี้นะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะอ่าครูบาอาจารย์อยากจะสื่อสารใช้ชีวิตให้สนุก ไพ่ใบนี้นะคะ ใช้ชีวิตให้มีความสุข ใช้ชีวิตไปตามเกมนะคะ ไม่ต้องจริงจัง ไม่ต้องซีเรียส ไม่ต้องเครียด อย่างที่บอกว่าคุณ ถ้าคุณเป็นคนที่นั่งสมาธิภาวนา คุณจะจิตสงบ คุณจะไปได้ ใช้ชีวิตไปตามเกมโลกค่ะ คนที่มาเจอคลิปนี้นะคะ มีบุญสัมพันธ์กับองค์พระโพธิสัตว์กวนอิมนะคะ เทพเจ้าจีน ศาลจีน วัฒนธรรมจีน การค้าระหว่างประเทศนะคะ ไพ่ของคนมีบุญญาวัฒ มีคนมีบุญนะคะ คนที่มีเมตตากรุณานะคะ เป็นคนกตัญญูนะ พลังงานใบ เป็นพลังงานของคนที่ มีความเป็นสิริมงคลนะคะ บางคนทานเจ บางคน งดเนื้อวัว คือมี่เองก็ไม่ทานเนื้อวัวนะคะ มี่เองไม่ไม่ได้แบบ ไม่ได้กินเจนะ แต่เป็นคนที่กับเนื้อวัวนี่ไม่ได้เลย ได้กลิ่นก็ไม่ได้นะคะ อ่าเป็นคนที่บางคนละเว้นเนื้อสัตว์นะคะ ไพ่ใบนี้ขึ้นมาเนาะ มีความเกี่ยวข้องกับงานต่างประเทศนะคะ เทพเจ้าจีน ศาลจีน คนจีน เชื้อสายจีน วัฒนธรรมจีนนะคะ บางคนอาจจะไปเคยกราบไหว้ขอพรนะคะ หรือว่าเอ่อมีเกณฑ์ มี มีเกณฑ์ที่จะได้ไปไหว้กราบขอพรพระโพธิสัตว์กวนอิมนะคะ ไพ่สมบูรณ์ โอ้โห มัน มันไม่ใช่เรื่องปกติ เรื่องที่จะมาเจอไพ่ใบดีกับทุกใบอะเชื่อหรือไม่แล้วขึ้นอยู่กับคุณนะคะ แต่ใดๆคือไพ่สมบูรณ์ขึ้นมานะคะ ไพ่ของคนมีบุญนะ ไพ่ของ ความสดสด ความสดชื่นเบิกบานแจ่มใสดอกบัวนะคะค่ะสื่อถึงความสำเร็จนะคะนี่ ความสำเร็จการบรรลุเป้าหมายได้รับข่าวดีลักษณะของคนที่มีสติปัญญาคือบัวพ้นน้ำแล้วเห็นไหมนะคะความเฉลียวฉลาดนะไพ่ของคนที่มีจิตใจดีคนมีศีลธรรมนะคะเป็นคนรักสวยรักงามนะไพ่ใบนี้บ่งบอกถึงความสมบูรณ์ในชีวิตนะคะคนที่อย่างที่บอกใครที่คิดจะมีน้องก็จะมีนะคะไพ่ใบนี้ขึ้นมานะคะแบบว่าแต่งงานมั่นหมายอะไรแล้วนะคะมีครอบครัวนะคะจะมีน้องมีบุตรนะคะไพ่ใบนี้เนาะความรักสุขงอมพร้อมแต่งงานไพ่ใบนี้ขึ้นมานะคะเป็นไพ่ที่ดีมากซีโรราบอะไรก็ตามนะคะที่เกิดเข้ามาในชีวิตของเรานะคะให้ยอมรับปรับเปลี่ยนแก้ไขแล้วก็ไป ไปต่อนะคะอะไรที่แก้ไขไม่ได้ยอมปล่อยผ่านแค่นั้นสิ่งที่ครูบาอาจารย์อยากจะบอกคุณกำลังดูไพ่อยู่ <laughs> ไพ่ใบนี้นักพยากรณ์ขึ้นมานั่นแปลว่าคุณเห็นทางออกคุณเห็นแสงสว่างนะถ้าใครเชื่อนะคะคุณจะไปต่อได้นะการดูไพ่ดูดวงมันเป็นแนวทางนะคะมันไม่ใช่ทั้งหมดของชีวิตก็จริงแต่มันก็คือส่วนหนึ่งของชีวิตนะคะที่เป็นหนทางหรือแสงสว่างที่จะพาคุณไปสู่จุดที่มันดีขึ้นกว่าเดิมอ่ะไพ่ใบนี้มันหมายถึงการดูดวงการทำนายนะคะโชคชะตาฟ้าลิขิตแต่ ไม่ใช่ฟ้าลิขิตอย่างเดียวเราก็ลิขิตเองนะคะไพ่ใบนี้มันคือการวิเคราะห์พิจารณานะคะ คือฟังแล้วก็เอาไปคิดต่อว่ามันใช่หรือเปล่านะมันคืออ่ามีผู้บอกทางมีผู้เป็นผู้แนะแนวนะคะไพ่ใบนี้คือความเชื่อความศรัทธานะคะแก้ไขปัญหามีทางออกมีทางแก้และสุดท้ายคนที่มาเจอคลิปนี้ไพ่รวยขึ้นมามันน้อยมากที่จะเจอไพ่ใบนี้ขึ้นมาพร้อมกับไพ่ใบดีๆอีกหลายใบนะคะไพ่รวยการเสี่ยงโชควิถีแห่งโชคลาภวิถีคนรวยดวงของคนจะรวยความเป็นสิริมงคลนะคะคนดวงดีนะคนที่ชอบเสี่ยงดวง <laughs> ใครเป็นบ้าง ไพ่ใบนี้ขึ้นมาบ่งบอกถึงการค้าเจริญรุ่งเรืองค้าขายได้กำไรค่ะความรักก็จะได้คู่ฐานะร่ำรวยกว่าหรือลวกคู่ครองที่มีฐานะที่แบบ ที่ดีกว่าเราหรือหรือคู่ครองจะพาไปในเส้นทางที่ถูกต้องและดีงามที่ที่พาให้ชีวิตเจริญรุ่งเรืองนะคะเพราะฉะนั้นใครที่เจอคลิปนี้นะคะดวงของคุณ ดวงคนมีบุญคนมีวาสนานะคะคนกตัญญูคนเป็นสิริมงคลคนมีศีลธรรมดวงของคนจะรวยคนไม่ใช่จะรวยดวงของคนรวยต้องเชื่อว่ารวยก่อนนะคะสิ่งที่คุณเป็นอยู่ณตอนนี้ อย่าเชื่อว่าคุณเป็น นะบางคนอยู่กับปัจจุบันแล้วก็บอกแช่งตัวเองอยู่อย่างนั้นแหละว่าฉันยังไม่มีฉันมีน้อย ให้คุณรู้ว่าคุณยังมีนะนะคะไพ่ใบนี้นะคะให้มองว่าคุณยังมี นะคะให้มองเห็นเท่าที่คือมีอะไรอยู่ตอนนี้ให้สำนึกรู้คุณนะคะให้ขอบคุณสิ่งที่มีแล้วคุณจะมีในสิ่งที่คุณไม่เคยมีคุณต้องมองให้ออกก่อนคุณต้องมองให้เห็นก่อนว่าสิ่งที่คุณมีอ่ะมันมันมันดีแค่ไหนแล้วที่คุณยังมีนะคะมันมันไม่ใช่น้อยนะแต่ให้มองเห็นว่ามันยังมีเพราะฉะนั้นค่ะเป็นกำลังใจให้คนที่มาเจอคลิปนี้ รับคำทำนายนะคะ เพื่อรับดวงชะตาที่ดีนะคะ ดวงชะตาสิริมงคล ดวงชะตาของคนมีบุญ ดวงชะตาของคนดวงดี ดวงชะตาของคนที่จะรวยขึ้นไปเรื่อยๆ รวยแบบไม่ทันได้ตั้งตัว น้อมรับคำทำนายและแชร์ออกไปค่ะ ขอให้โชคดีค่ะ